สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ
ชิมเบิ้งอะไรอ่ะ
ทุกคนวันนี้นะคะ
สั่งเอา
เรามาทานข้าวเที่ยงนะคะ
เติมไฟนี่ให้หน่อยครับ
อยู่สกลนครนะคะ
เอาน้ำอะไร
สาย ตรงจากบ้านนะคะ
เอาน้ำยัง
เอาน้ำโค้กค่ะ
ครบหมดเลยครับ
กันเราจะซีเอ็นซีเลย
ฮะ
ลุงกินอิ่มหรือยังคะลุง
โอ้
หมดแล้ว
จนสิหิวนี่แหละทาแล้วแต่หึงแล้ว
โยค่อยไปอันนั้นขี้ดินเฮ้ย ทามีมาจากเถอะทาตั้ง2 ชั่วโมง เนี่ย
นะ
อยู่ดีๆก็มีนัด
อืม
ตัดเสียงออกเลย เอาแต่งานคุยตั้งคุยเดี๋ยว
สากลเลย
ไม่เป็นไรเราใส่เพลงกลบทุกอย่าง
อืม
ยันเสียงของคือเดี๋ยว
ใส่เพลง
เราก็ มาดูนะคะ อาหารที่ลุงกินมี
ไหนอะกิน
ต้มผักนะคะ
โค้งแล้ว
ปลานึ่งอะไรประมาณนี้
อ้าว
ยำถั่ว
นี้มาซ่อม
ปลานึ่งยังไงครับ
ปลาหนึ่งยังแล้ว
คือกินหน่อยแท้มึงแน่
อ๋อ
ป้าจะกินข้าวมาสองจานเด้อ
คือแมวกิน
อืม
เอา
เหมียว
ก็มีโฟกัส
ป้าบอกว่ากินข้าวหมด2 จานแล้วนะ
กินมาด้วยยำ
อ่ะ
สายตรงจากป้านะคะ
ไม่หิวข้าว
ตั้งแต่
ไม่กินอะไรก็สร้างอีเลย
10 โมงนะคะ แต่แนนติดธุระนะคะ
นี่ข้าว ตัก
ข้าวไม่กิน
ใครจะกินข้าว
คอยยังมีกินข้าวเช้าเลย
พี่เป้บอกว่าเยอะโอนเพิ่นไม่กินข้าว
กินเนี่ยละจ๊ะ
เดี๋ยวถ่ายขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวค่อยกินนะคะ พี่แอนก็เลือกเมนูมา เดี๋ยวเราถือให้
โหมันเข้มก็เก่าหรือมันเลยนะ
เติมป้า
ว่ายังเป็นเข้ม
เอาไปตั้งแต่รอบก่อนนะจะไม่เห็นปะไปล่ำนะ
ไม่ได้เบิ่งไม่ได้เบิ่งเลยได้ไปไม่ทัน
ชุดเขียว ผมเขียว
ผมเขียว
ป้าไม่ได้สังเกตนะ สีผมแนนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงมือทานกันนะคะ ทุกคน มาค่ะ มาทานข้าวเที่ยงกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ ติดธุระนะคะ เมื่อเช้านะคะ ทำ ที่ดินนะคะ กรมป่าไม้มาทำ
ลองชิมเบิ้งยำออมหวายนะแซ่บเลยจำนี่ก็ได้ออมหวาย
เก็บตกที่ดินนะคะที่ตกหล่นนะคะ ก็เลย
สั่งมาอีกอย่าง
ยาว อ่ะ เอาได้ค่ะ
สั่งมาโลดยาที่ยังสั่งมาโลด
เอ้ย สุเจ้า เดี๋ยวถามแน่ สุเจ้ายางมาตีสุสุบ่
เออ
เนี่ย
ท่าสุดจนเมยแล้วโยหิวข้าวนะวะ
จากสว่างงานะคะ
เอารถมาหับกับบได้มาจ้ะ
ประมาณเกือบ1 กิโล
เขารออยู่ไกลอยู่นะ
ไปเหรอ
นั่งอยู่จนหิวข้าว
เดินมานะคะ ตารอไม่ไหว
ชิมเบิ้งออมหวายร้านนี้
เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะทุกคน
อันนี้เป็น signature หนึ่งของร้าน
เจ้าคือกินมีเมิร์สลุง
โอ้ยเต็มถ้วยเนาะมันน่ะจนล้นถ้วยพูนเลยนั่นน่ะ
ขมไหม
บ่คมพอดีกิน กินข้าวพอดีกิน ฝั่งนี้ก็ได้ออกหมายแทบ
อ่ะเดี๋ยวลงมือทานก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ
รถแมว
ใครทุกคน
ฮะ
เพื่อยางนั่นนะ
เอา
เอา
ใครเป็นยางแดงแดงอยู่น่ะ
ลุง
<laughs> น่าสงสาร
อ้าวติดไฟแดง <laughs>
โอ้ย เราติดไฟแดงทุกคน
อ่ะสมพ่อกันว่ามันก็ดังเพราะรถแบบนี้เสื่อสาย
เอา ลุงพลงอนอะไรหรือเปล่า
ติดไฟแดงยังไม่ทันมาสู
งอนป้าก็เลยเดินมาก่อนใช่ไหม
เสื้อสีเขียวเขียว
ไปแล้วค่ะทุกคน รับบทเป็น
อ่ะ
ดาราท่านหนึ่ง
ตอนนี้มากับแอดมินนะคะตอนนี้เราจะหาดูว่าลุงอยู่ไหนนะพี่น้อง ป้าขึ้นรถเต็มค่ะทุกคน
ลุงขึ้นกระบะก็ไม่ให้ขึ้น ลุงก็ไม่ขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยมาไปน้ำบ่เฮ้ย ฮะ
งอนอะไรหรือเปล่า
เอาขึ้นได้ยางอ่ะ
กระบะยังว่าง
ไปมันจะพอทันเวลา
ทาน
จะไปรอถ่ากันเด้อ
รอทั้งถ่ายชั้นสองคนละ
เออ
บาย
คำว่าที่รักก็จะสต็อปก่อนพอดีไม่ได้สิ
อ้าว
นี่นะคะ เดินจากร้านกับข้าวแบบเดินจากร้านข้าวไม่ใช่ร้านกับข้าว
ฮะ
มาที่ศูนย์อีซูซุ
เกือบ
เกือบ 1 กิโลเกือบ1
1 กิโล
กิโลเดินไปกินข้าวนะ ตอนแรกว่าจะมาดูรถด้วยคนไหนแต่ว่าเขาซ่อมศูนย์ในตอนนี้ศูนย์อีซูซุนะคะทุกคน
มาดูตอนเขาซ่อมนะไม่ได้มาดูรถด้วย
แล้วก็ขี่รถกายพี่น้องขี่รถกาย
เราจะไปไหนกัน
เขาไปใส่ไว้พี่จะพาไปใส่
วันนี้
ฮะฉันจะพากันไปใส่เนี่ย
ไม่บอก
เราจะมาปล้นป้าแตนกัน
ไม่บอก
เราจะพา
ทางมาสร้างวาเนี่ย
ป้าไปเลาะนะคะ
กินข้าวก็อิ่มแล้วจะสิไปรอใส่แล้วบ้านนี่
หนังท้องตึงหนังต้องกินของหวานตาม
เดี๋ยวไปซื้อ ไปหาซื้ออัน บ็อกเซอร์ให้ลุงอีกก่อน บ็อกเซอร์กับให้ลุงกับให้สองสามไส้หั่นล่ะ
อ่า
สิไปหาเบิ่งให้สามไส้แม่บ่ซื้อให้กับบ่แล้วเมียบ่ซื้อให้กับบ่แล้ว เออ
อ่า
ถ้าบ่ซื้อให้ก็ใส่จนขาจนปองหมดแล้ว ต้องไปซื้อให้ ก็วันนี้ก็
มาเจอ
พาแอมินมากินข้าวค่ะทุกคน ไปกกอกไม่มีรถรอก็เลยแห่มินมาหา
<laughs> โทรหาตั้งแต่10 โมง
เพราะว่ารถแล้ว4 โมงแรง
แอดมินก็ทำงานจนเที่ยง
เขาบอกว่าเสร็จ4 โมงเย็นตอนขับมานี่ตะกุกตะกักมากๆเลย
อืม
โอ้4 โมงเย็น
4 โมงแรงหมดละ
ป้าคือมืดแท้คุณเนาะ
มันเหมือนมันฝนตกเนาะ
บ่
มืดฝนไปไหนก็ได้
สุเจ้ามาฝนตกอยู่บ่
บ่มันมืดยังสิละ
ว่าแล้วกะ
โอ้
ไม่จักอยู่ตกอยู่
จากจำปาดงเข้ามานี่แหละจากกิโล
ก็ มันก็มันห่างพ่ออยู่บอกเกือบ200ไปแล้ว
จำปาดงนะ มีฮอต
นี่หอดบอก
จากสกลไปพังโคนก็ประมาณ50อ่ะ 40 กว่า 50เนาะ
ร้อยกว่ากิโลนะแต่ฮอด เลย
ร้อยประมาณ100ไหม
ฮอดวานอนนะ100กว่ากิโล
120
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินค่ะ @TPSkinOfficial เบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมนะคะ เซรั่ม Sea Buckthorn Plus Beta Glucan แล้วก็น้องใหม่นะคะทุกคน TP Coffee ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขับรถก่อน